สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ที เอช วันนี้เรามาอยู่กันที่ Terraria กันนะครับ part ที่ ผมขอถ่ายแยกออกมานะฮะคือว่าตะกี้ผมกดมือเผลอไปโดน ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ เรามาเล่าเกี่ยวกับความโหดเหี้ยมอำมหิต ของหอกนี้กันนะครับ Scourge of Corruptor ว่ามันเป็นยังไง ช่วง สองสาม คลิปนี้ผมจะไม่เน้นทำทางหลักนะฮะ ทางหลักก็ที่เล่นค้างไว้ฮะ จะมาขออธิบายทาง ของหน่อย เผื่อใครที่เล่นไม่ได้อะไรยังไง ผมจะเป็นคนบอกให้เลย อยากรู้ตอบ ถามมาในคอมเมนต์ เดี๋ยวไปไล่ดูเอง แล้วก็ ไอ้นี่นะฮะ Scourge of Corruptor มันเป็น สรุปเลยนะฮะ เป็นดอก มันเป็นหอกที่มีอัตรา drop สี่ใน หนึ่งพัน สี่ใน หนึ่งพัน นี่หมายถึงคีย์มอดนะฮะ คีย์มอดมันจะ drop สี่ สี่ใน หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่ง ทำเป็นทศนิยมคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะฮะ ซึ่ง ถามว่าดีไหม ในการจะใช้หอกนี้แนะนำให้ใช้สู้กับ Pumpkin Moon จะดีกว่านะครับ เพราะมันเป็นหอกที่ ทำ damage ได้รัว แล้วก็ถึงแม้ มอนมันจะเยอะแค่ไหน แต่หอกนี้มันตอบโจทย์เราได้เยอะ ถ้ามันกระแทกกับส่วนไหนมันก็จะแตกออก มาสามอันเนี่ย มันออกถ้าเกิดเนี่ย แล้วก็ความเร็วมัน เร็วมากไม่หน่วง มันก็ damage แรง คีมอด drop จากเขตคอร์รัปชันนะครับ เขตสีม่วง ซึ่งอัตราการ drop อย่างที่บอก ศูนย์จุดศูนย์สี่ คือ สี่ใน หนึ่งพัน ดังนั้นถ้าจะ drop นั่งหากันทั้งวันเลยดีกว่าว่ะ เพราะผมก็เคยนั่งหาทั้งวันนะ ไอ้หอกนี้แม่งทำโคตรจะยาก มีนี่น้ำตาเล็ดอะ ใครมีอะ แล้วก็ แนะนำว่าหอกนี้อย่า แต่ถ้าเกิดเอาไปเจอกับตัว พ่ออย่างพัมกินมูนฮะ ผมว่าแนะนำอย่าไปเล่น เพราะถึงจะรัวแค่ไหน ยังไง damage มันก็เข้าไม่ถึงครึ่งของตัวบอสนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่สิ damage ก็ยังไม่ถึงครึ่งของตัวหอกนะฮะ คือต่อให้เอาจำนวนเนี่ยไปลุมตบบอสพัมกินมูนอ่ะ มันก็ลดให้น้อย เพราะว่าถ้าเกิดมันเอา damage หนึ่งร้อยสิบแปดของผมเนี่ยไปเป็น จำนวนพวกเนี่ย มันก็โกงเกินไปว่ะ คิดดูสามตัวเข้าไปแล้วสามร้อยอ่ะ ถ้าเกิดมีอย่างนี้สัก ร้อยตัวก็ปาไปแล้วอ่ะ ตั้งกี่พันอ่ะ เกินพันอ่ะ ปาไปหมื่นได้แล้วมั้ง เออ เกินหมื่นว่ะ ซึ่งดังนั้นมันต้องเอา damage หนึ่งร้อยเนี่ย ไปหักลบกับ defense ของตัวบอสนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้บอสพัมกินมี defense อยู่ที่เท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆฮะ อ้าว ไอชิบหาย ไม่มีระเบิดดักตอนไหนฟรา โอเคนะ เราจะมารอ เราจะมายืนเฉยๆกันนะครับ รอตะวันตกดินหาของเราเอ้ย หาที่อัญเชิญเดอะทวิน แล้วก็ ไปหาที่สู้แพนเทอร่ากัน อืม ซึ่งไอ้เจ้านี่นะฮะ สขอคอรัปเตอร์ ถ้าจะให้เล่นนะ ผมว่า ของฟาร์มชั้นยอดอะ ถ้าใครมีนี่ฟาร์มของได้แบบ ฟาร์มแบบเละแค่ไหนก็ทิ้งได้อะ เอาอย่างนี้เลยดีกว่าวะ แลแค่ไหนก็ยังทิ้งได้ นี่แหละ แล้วก็ หมดแล้วนะฮะ ของสคอคอปเตอร์ ชิ้นต่อไปนะครับ ของคู่ใจที่ทุกคนอยากได้ก็คือ Paladin Hammer นะ เพราะขวานนี้ เอ้ย คอนนี้มี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของผมนะ เพราะผมไม่ได้อัพเน้น damage โคตรพ่อโคตรแม่ เนี่ย ก็มี damage อยู่ กี่อันว่า สามอัน defense สองอัน defense เจ็ดสอง ก็บุญโขและเอา damage หน่อยๆ Terra Blade หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไอ้นี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ ดังนั้น ดา damage ห่างกันสาม ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมใช้ Terra Blade Paladin Hammer ผมนะ damage หนึ่งร้อยหกสิบห้า damage จริงๆมันไม่แน่ใจอะ damage มันจะพอๆกับ Possessed Hack ฮะ Paladin Hammer จะปาตรงๆ ระยะสั้นกว่า แล้วก็เร็วกว่า แต่ถ้า Possessed Hack Possessed Hack จะช้ากว่า แต่ติดตาม monster damage พอกัน มันก็ถามว่าอันไหนดีกว่า ผมว่าดีพอตัว ดีเท่ากัน แต่ Possessed Hack จะปาช้ากว่า ส่วนตัวผมว่าไม่ดี Possessed Hack ใช้ไม่ดี แต่ถ้า Paladin อ่ะ เนี่ย ดูฮะ เร็วขนาดไหนอ่ะ ดังนั้น แล้วก็ Paladin Hammer จะ drop จาก Paladin ที่อยู่ในนี้นะครับ พูดถึงแม่งก็มาถึงเลย แต่เพราะว่า อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้สู้ Pantera ดังนั้น พวก monster ที่อยู่ในนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น จนกว่าเราจะสามารถชนะ Pantera ได้ แต่อันนี้นี่ผมหามาได้ตั้งนานแล้ว ก่อนที่จะสร้างอันนี้อีก Paladin Hammer จะเน้นไปที่ทาง damage ที่สูง แล้วก็ทำ critical ได้ดีกว่า พูดได้เลยว่า โหดกว่า Terra Blade เยอะ แต่ที่บอกว่า Terra Terra Blade เป็นดาบดาบที่ damage ดีสุดอะจริง อันเนี้ยของจริง เพราะว่า เออ พูดถึงปีกอันนี้นะฮะ เนี่ย ปีกดูฟิชชั่นจะบินเร็วกว่าปีกปกติในน้ำเยอะ แต่พอขึ้นจากน้ำแม่งก็ ก็เร็วกว่าปีกปกตินิดนึง ปีกนี้นะว่าเป็นปีกสุดท้ายของ หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม ก็มาใหม่เป็นแนวปีก พวก Red Wing นะฮะ ปีก Red Wing เป็นปีกที่ดีสุดในเกมและ ไม่มีปีกไหนแม่งดีกว่าปีกนี้อ่ะ เพราะมันเป็นปีกที่บินไม่มีวันหมด บินทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีวันหมด ดังนั้นแล้ว แล้วก็ลองปีกนั้นจะวิ่งเร็วได้ด้วย โดยไม่ต้องใส่ เอ้ย แต่ปีกรองเท้านั้นน่ะ เอ้ย ปีกนั้นมันวิ่งได้เร็วแบบ เฮ้ย มัน มันเร็วกว่ารองเท้าที่เราเล่นอีก อ่า คลิปค้างอีก ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ก็จะเล่าต่อไปเรื่อยๆ อืม เร็วๆสิวะ นี่ครับ Seven Knights กาเกา กา Seven Knights นี่ฮะ แต่อีกอัน อุ้ย ไปเข้าคุกกี้รัน อืม แย่แย่แย่ ปกติแม่งก็หลุดแบบ ไม่ปล่อย โอเค มาต่อกันเลย พูดถึงไหนแล้ววะ Paladin Hammer ผมไม่รู้อัตราการ drop เพราะไม่ได้สนอะไรที่ตัว ค้อนมัน เน้นไปทางระยะไกลแล้วก็ระยะประชิดที่แบบ สามารถตบเพื่อนเราอ่ะสองทีตายได้แค่นั้นแหละ ซึ่ง Paladin Hammer ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ผมต้องการนะฮะ เพราะว่าระยะมันอ่ะ มันสู้ Terra Blade ไม่ได้ Terra Blade มันฟันตั้งแต่มันฟันไกลอ่ะ เอาง่ายๆคือฟันไกลนะฮะ แล้วก็มันรัวกว่าอยู่ด้วยมั้ง โอเค Paladin รัวกว่า แต่ผมก็ไม่ชอบเพราะ มันฟันได้แค่เนี่ย ถ้าเพื่อนมันตรงมา ไอมันก็โดนแล้ว Paladin Hammer ตก แต่ถ้าเกิดเพื่อนมันวิ่งตรงมาเนี่ย Terra Blade มันยังแบบ คือ มันพุ่งเข้ามา พอเพื่อนมันพุ่งมาเสร็จปุ๊บ มันจะหลบทันได้ยังไงแหละ พอมันชนลำแสงเสร็จ มันโดนดาบ ใบดาบตบแม่งก็ตาย พอใบดาบ Terra Blade มันไม่หักลบกับ defense มอนนะฮะ น่าจะไม่หักลบ มันจะเข้าก็เข้าจังๆเลยอะ และรวมทั้งลำแสงไอ้นี่ด้วย damage เข้าทีนี่จ้ากอะร้องอะบอกเลย ผมก็ร้องอะแม่ง damage โคตรพ่อโคตรแม่แรงจริงๆ ปืนนี่ โอ้ จะขออธิบายของสายดาบให้หมดก่อนนะครับ อืม Paladin Hammer นะว่าบอกเลยว่าของดีฮะ ถ้าใครมีมันก็ปูทางเหมือนกับเจ้า Death Sickle ก็คือเคียวนั่นแหละฮะ ของชิ้นต่อไปที่เราจะมาแนะนำนะฮะของปูทางที่ดีที่สุด ที่ทุกคนควรมีตอนเข้าเกม เข้าโหมด hard ก็ Mini Shark กันนะครับ เอ้ย Mega Shark Mega Shark เป็นปืนที่จะได้หลังจากเราสู้บอส Mechanic ชนะจะทดสอบให้ดูนะฮะ ซึ่งบอส Mechanic ก็คือ Destroyer นะฮะ ถ้าฆ่าเอาจริงๆต้องฆ่า Destroyer เป็นบอสตัวเดียวที่ drop Soul of Might ซึ่งเป็นส่วนประกอบในการ craft Mega Shark และด้วยความแรงของตัวปืนนี้มัน เนี่ยฮะ มันก็รัวอยู่อะนับว่ารัว แต่สู้ไอ้ปืนนี้ไม่ได้ ปืนนี้โคตรรัว จริงๆครับ นี่ฮะ โคตรรัว ประมาณว่ามันคือ Gatling ของเกมนี้เลยก็ว่าได้ โอเค มาพูดถึง Mega Shark ต่อ Mega Shark จะเป็นปืนแนวแบบเน้นฆ่าบอสปืนที่แบบทุกคนต้องมีอ่ะ ใครเข้าโหมด hard ไม่มีแม่งก็สู้บอสที่เก่งกว่าไม่ได้ โอเคนะ มาต่อกัน จบ Mega Shark ก็จบคลิปเลยฮะ จะนอนแล้ว Mega Shark นะครับ เป็นปืนที่สามารถใช้สู้กับอะไรได้ดีกว่า เยอะ เพราะมันเป็นปืนที่ craft ง่ายหาง่าย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แค่สู้บอส Mechanic ตัวเช่น Destroyer พอเราจัดการมันเสร็จปุ๊บ เราก็ได้ทำปืนนี้แหละ ก็ชิวๆเลยฮะ พอทำได้ เพราะปืนเนี่ยใช้ฆ่า Dungeon Guardian ก็ได้ ใช้ฆ่า Pantera ก็ได้ Skeleton Prime ก็ฆ่าได้ บอสหนอนก็ฆ่าได้ The Twin ก็ฆ่าได้ นะฮะ เป็นปืนที่ใช้ดีมากและนิยมใช้กันส่วนมาก นะฮะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ Channel ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ อย่างที่บอก เรื่องเล่นกับ พี จี เอ็ม ที วี เดี๋ยวผม ขอคุยกับเจ้าตัวเขาก่อนฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กระตุกชิบหาย